กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ช่อง X Boss Channel นะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน
ไร่เมล๋อน
ไร่เมล๋อนอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับตอนนี้กำลังแบบเป็นที่โด่งดังเลย ไปถ่ายรูปกันสวยมากใช่ไหม
อืมอืมใช่
วันนี้เราทำอะไรกัน
ไปถ่ายรูป
เราจะไปถ่ายรูปกันนะดูชุดนี่แบบ
ไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่
ใช่ครับกำแพงเพชรก็มีนะครับ เราจะพาไปเที่ยวเลยไป สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่เมล๋อนแล้วนะครับผม อำเภอพรานกระต่ายครับโอ้โหตอนนี้ให้ดูบรรยากาศรถยนต์นะครับ รถมาเยอะมาก ตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปข้างในกันนะครับโอ้ตอนนี้แดด ร้อนแรงมาก นี่นะ ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับเราเข้าไปไร่เมล๋อนกัน คนก็กำลังเยอะใช้ได้เลยครับ ข้างทางก็เป็นกอไผ่สวยๆครับ
อืม
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
36.7 35.9
ตอนนี้เราก็มาจ่ายค่าธรรมเนียมกันนะครับผม
หนูอายุเท่าไหร่
เด็กหรือผู้ใหญ่ครับ
ใหญ่
<laughs> อันนี้เราก็มาจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนค่าเข้านะครับ
บัตรเด็กนะ สองผู้ใหญ่สองคนสองคน
สอง
2 คน 80 บาทครับ
80 ถูก ค่ะ มันไม่ส่วนลดนะคะ
2 คน 80นะครับมีส่วนลดนะครับ
บัตรมีส่วนลดร้านกาแฟแก้วละ 10บาทนะครับ
ต่อบอส
บัตรมีส่วนลดกาแฟบัตรละ10 บาทนะครับผมของคนผู้ใหญ่ก็เท่าไหร่นะ80 บาท80 บาทไป let's go นี่เขาก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ บรรยากาศ โอ้ คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็มาพักร้อนกันนะครับ รอคิวร้อนมาก
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เวลา บ่าย 2:49 นาที ดูคนครับโอ้แน่นๆเลย ไปเดี๋ยวเราพาไปดูร้านค้าดีกว่า นี่ครับพามาดูร้านค้า มีร้าน ขนมร้านกาแฟนะครับผม เดี๋ยวสวยมาก คนเยอะมาก นี่นะมีร้านกาแฟ อ๋อ มันก็มีร้านค้าขายนะ ฮะ ของกินก็มีครบๆนะครับ หวยก็มี
มาเลย
ดูหวยปะ ฮะต้องมีเลขเด็ดแล้วนะวันนี้
ไปดูหวย ยังไม่ฝันเลย
ยังไม่ฝัน <laughs> นี่นะหวยมีให้ซื้อแล้วนะครับ <laughs> เอามาดูบรรยากาศกัน สีแดงสวยมาก ว้าว โอ้ my god โอ้โหตอนนี้กำลังแบบร้อนๆเลยนะครับแดดนี่แบบ จ้าเลยครับ สาวๆตามสเต็ปครับ แน่นเอียด ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า ตอนนี้เราก็หลบร้อนกันอยู่นะครับ <laughs> แดดไม่ไหวร้อนมากเลยดูแดด
ใช่ข้างนอกโคตรร้อน
อ๋อสุดยอด ใครจะมาก็มาประมาณเย็นๆดีกว่า ถ้ามาเย็นๆก็จะพอดีเลยครับแดดหุบพอดีสบายไม่ต้องแบบร้อน อันนี้แบบบ่ายสองบ่ายสามนี่แบบโอ้โหดูแดดดิ ร้อนมาก ถ้าใครมาก็แนะนำมาเย็นๆเลยครับ สัก4 โมง 5 โมงกำลังดีนะ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปให้คุณหญิงกันดีกว่า วันนี้มากับชุดอะไรครับ
อืม
หมวกแบบใหญ่มาก <laughs> ไปถ่ายรูปกันดีกว่าไป
อืม
let's go นะครับเราไปถ่ายรูปให้คุณนายกัน ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ1,000 กว่ารูป ก็ยังไม่พอใจ แขนใหญ่ <laughs> น่าจะไม่อยู่ที่กล้องน่าจะอยู่ที่คนแล้วนี่
ต้องทำอะไรให้ได้ต้องขาย
อ๋อ นี่คือต้องให้เมียส่งตังมาให้เขาไปเรียนเป็นช่างภาพแล้ว
นี่ เขาก็อยู่นี่
อ๋อ ดูตอนนี้แล้วแบบ ไม่รู้จะเลือกล็อกไหนแล้วอะ แดดก็แบบโอ้โหแรงมาก ครับ
อ่ะ
จะเอาท่าไหนต่อครับ มาถึงจะถ่ายรูปเอาท่าไหนต่อครับ
มาไปถ่ายต่อ
โอเค ไปถ่ายต่อ
ไปเราไปถ่าย
เกิดเป็นผู้ชายนี่มันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยจริงๆ ก็แนะนำนะ ใครยังไม่อยากมีภาระครอบครัวก็อย่าเพิ่งมีแฟนนะครับ พามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแบบเหนื่อยมาก นี่คือไกลไป คือเราเข้าใกล้ เราเนี่ย เราเหนื่อยเนี่ย โอ้ยตอนนี้ก็แบบผ่านไปแล้ว พักหนึ่ง ร้อนมาก
เอากองฟางเลยป่ะ
อ๋อ ดูยังไม่เลิก ยังพยายามจะถ่ายอยู่ รู้ไหมเนี่ยคนถ่ายร้อนชิบหายเลย ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว ประมาณล้านกว่ารูป โอ้โห แล้วก็ยังไป สีต่อไปครับผม เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ ค่าจ้างก็ไม่ได้ นี่มีกังหันลมด้วยนะครับ มาดูเมนูกาแฟของเรา
ดีเลยดีเลย
ตอนนี้เราก็ได้คิวกาแฟที่167นะครับผม นี่ครับสั่ง คาปู1ชานมเย็น1เป็น90 บาท 90 บาท อ่ะฝากมา นี่เราก็นั่งรอกาแฟกันอยู่นะครับ คนก็แน่นมาก อันนี้นั่งรอกาแฟอยู่นะครับ
คิวเยอะมาก
คิวยาวมาก อันนี้นั่งรอ นี่ที่นั่งเหรอ นี่มีน้องแมวมาอ้อนมาด้วย ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าล่อๆหน่อย ดีอยู่ดีนะคุณย้อยแล้วคุณย้อยแล้ว
ไม่สวยสวยสวย
ตอนนี้คิวที่166แล้วนะครับ167ของเราจะใกล้ความหวังเข้ามาแล้ว รอสักครู่167ครับได้แล้วส่งคุณแฟนไปเอา ได้แล้วกาแฟของเราไหนดูหน่อยครับ
ได้แล้ว
อันนี้อะไรอะคาปูนิชานม
คาปูชิโน่ อันนี้ชาเย็น
ไปกันกินกันดีกว่า ตอนนี้ก็ได้กาแฟของเราที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราไปเดินดูเมลอนกันต่อยังไม่ดูเมลอนกันเลยเนาะ
ยังไม่ได้ดูเลย ดูแต่ดู <laughs> ดอกไม้มาชั่วโมงอะ
แดดแรงยังแรงอยู่ แรงมาก ไปจ้ะ
อืม
อันนี้ก็คนก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาเดิน กินกาแฟ เหมือนเย็นนะครับ <laughs> เหมือนอากาศหนาวอะ
<laughs>
เราก็จะไปหาดูนะครับว่านู่นนะในโดมๆของเขามัน เป็นอะไรเห็นคนเข้าไปดูกันเต็ม ไปเราไปดูกัน ตอนนี้เราก็ถึงหน้าโดมแรกแล้วนะครับผม ไปเปิดไงเนี่ย เปิดตรงนี้ มาเข้ามา อันนี้ก็เป็นต้น มะเขือเทศนะครับน่าจะใช่ นี่นะจะเป็นอย่างนี้ นี่ลูกมันนะ วันนี้เราก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับกับทริปไร่เมลอนของเรานะครับ แดดนี้แบบอ๋อสุดยอดมาก <laughs> ก็ลาไปกับภาพบรรยากาศเมลอนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมติดตามช่องเรานะครับ This is Boss Channel อ้าวสาวสวย นี่อยู่กับแก๊งช่างภาพครับแก๊งเพื่อนใหม่เลย เพื่อนผู้ชายไม่ถ่ายครับ ถ่ายผู้หญิง เฮ้ยไม่ทำไมเพื่อนผู้ชายไม่ถ่ายเลยอะ
เอ้าถ่ายทำไมแล้วผู้ชาย
โอ้โห นี่นะครับ สี่คน ช่างภาพ
ทำอะไรทำอะไร
ถ่ายวอล์กครับ
ฮะ
ถ่ายวอล์กถ่ายวอล์ก
ถ่ายวอล์กเป็นยูทูบเบอร์ไง
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย